สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งครับ กับผม ART KK4 ครับ กับรายการเปิดบล็อกโชกาวนะครับ ก็วันนี้ผมก็มากับ แวนการ์ดนะครับ ภาค D หรือภาค Overdress นะครับ ก็คือผมมากับ TD เงือกนะครับ จะเรียกว่า TD เงือกไหมในภาคของภาค D นะครับจะแบ่ง clan เป็นสีแล้ว จะไม่ได้แบบว่าแบ่งเป็นว่า Royal Paladin Gold Paladin อะไรอย่างเงี้ย หรือ clan เงือกนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสี clan เนี้ยจะเป็นสีชมพู สีชมพูก็จะมีแยกสายอีก ก็จะมีสายแมว สายนางฟ้า แล้วก็สายเงือกมีสายอะไร เอามีสายมังกรด้วยแล้วก็สายนักเรียนธรรมดานะครับ อันนี้ก็เป็นตัว TD นะครับ ตัว TD ก็คือรหัส TD นะครับ ก็เป็น VG DL TD 01นะครับของ clan ชมพูผมตีเป็น clan ชมพูแล้วกันนะครับ ผมจำชื่อ nation ไม่ได้ว่า clan ชมพูเป็น nation อะไรนะครับ โอเค ก็ตัวกล่องอันนี้ก็คือรายละเอียดว่าได้อะไรบ้างนะครับ โอเค ตามนี้เป็นของบูชิโร่นะครับอ่ะเดี๋ยวก็ผมก็ทำการแกะเลยนะเพื่อการเสียเวลาชึบโอเคชึบโอเคตัวกล่องก็จะให้ อันนี้ก็เป็นใบเหมือนสอนเล่นนะครับเนาะใบสอนเล่นของเป็นใบยาวๆเลย ด้านหน้าด้านหลังสอนเล่นนะครับโอเคก็ไม่มีอะไรสำหรับใบสอนเล่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น playmat นะ playmat กระดาษโอเคงั้นผมไม่ต้องดูเนาะ playmat กระดาษกับใบสอนเล่นอ่ะมาตัวกล่องเลยครับTD เนี่ยผมว่าตีเป็น TD พัดบวกแล้วกัน เพราะว่า TD ที่ออกมาครับตอนแรกๆเนี่ยจะเป็น TD ราคาค่อนข้างถูก แต่ตัวเนี้ยจะเป็น TD ราคาค่อนข้างมีราคาเลยนะครับจะอยู่ที่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 650 นะครับ ตอนออกใหม่ๆ แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่แล้ว ก็จะให้ฟอยล์หน้ากล่องอ่ะแล้วก็ให้ตัวนับพลังนะครับเนี่ยครับเป็นวัสดุก็จะเป็นพลาสติกแข็งนะครับนับพลังพันหมื่นหนึ่งหมื่นห้าเนี่ยไปตัวบวกพลัง โอเคอ่ะเราทำการดูทีดีกันเลยชึบ ฟึบ ใบหน้ากล่องนะครับ ให้4ใบ ให้4ใบนะครับ ก็คือฟอยล์1และ ไม่ฟอยล์3ใบนะครับโอเค เกรด2ครับ ให้4ใบ ชิปโอเค เกรด1ครับ ให้4ใบเกรดตัวนี้นะ อันนี้ตัวเริ่มนะครับก็ ไล่ทับเป็นคนที่2ได้จั่ว1โอเค เพราะว่าภาคนี้ คนแรกจะจั่วไม่ได้แล้วก็คือจะไม่มีตัวเริ่มที่ให้คนแรกจั่วนะครับโอเค อันนี้เกรด3ครับให้4ใบ เกรด2ครับให้3ใบ เกรด2ครับ ให้4ใบ Perfect Guard ครับ ให้4ใบ เกรด1ครับ ให้4ใบ Over Kicker ครับเป็นK นะครับใส่ได้ทุก deck นะครับ จะมีของมันเองแต่ของมันจะอยู่ใน booster นะครับของ clan เนี้ย ก็แบ่งเป็นตามสายอย่างที่บอกในช่วงต้นนะครับ อ้าวให้4ใบครับ ได้เป็น อะไรเนี่ย Kicker ครับ SP เหรอผมไม่มั่นใจนะเดี๋ยวดูเนี่ยครับ ได้ฟอยล์ Kicker สวยทีเดียวเลยนะเนี่ย ครับผมโอเค4ใบครับ แล้วก็ Kicker ดอ4ใบ Kicker อันนี้นะครับ3 ใบ Kicker Heal ได้ฟอยล์อีกแล้ว ฟอยล์เป็นของ Kicker Heal นะครับ อีก1ใบ เป็นรวมหมด เป็น4ใบนะครับแล้วก็อันนี้ครับ เอาผมตีเป็นเวทนะเวทให้อีก2ใบนะครับ ก็ใน TD เงือกก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ฟอยล์ก็คือผมไม่มั่นใจว่าทุกกล่องมันให้3ใบไหมก็คืออันเนี้ย ได้2นะครับ แล้วก็ตัวหน้ากล่อง อีก1ใบเป็น3ใบนะครับ โอเค ก็ ตัวแวนการ์ดนะครับ ตัวนี้ก็ผมตีเป็นแคนเงือกแล้วกันเนาะแคนเงือกเก่า ก็ขอจบ การรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับว่าในของได้อะไรก็ฝากกดติดตามช่อง ART KK4 นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง และกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ หาทำคลิปใหม่ๆ ผมอาจจะทำคลิป ช้าหน่อย <laughs> นะครับ แต่ก็พยายามทำอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ยังไงก็ เพื่อนๆฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีครับ ลาก่อนครับ บ๊ายบาย